ถ้าปัญญาจะเกิดศีลจะเกิดบุญจะเกิด ถ้าไม่มีปัญหาบุญจะเกิดได้ไหม เกิดไม่ได้นะเห็นไหม ขันติมันก็เกิดไม่ได้ วิริยะมันก็เกิดไม่ได้ ทานศีลภาวนาไม่มีโอกาสเลย พอเจอทุกข์แล้วก็เจอทุกข์อย่างหนักแล้วก็โอ้นั่นเป็นโอกาส ที่จะต้องเพียรขันติที่เราเรียกกันว่าบารมี10ทัศ 30ทัศ ต้องเพียรอย่างหนักนั่นเอง เพื่อจะต่อสู้ พูดภาษาชาวบ้านแล้วสู้ตาย ภาษาพระหลวงปู่เรียกว่าตายเป็นตาย ฉะนั้นนักปฏิบัติทุกคน ถ้ารู้จักใช้คำเหล่านี้มาประพฤติปฏิบัติ สามารถเอามาเป็น กุศโลบายได้เลย แม้แต่นั่งมันก็เป็นกุศโลบาย จะนอนจะเดินจะยืนก็ถือเป็นกุศโลบายทั้งสิ้น เพราะอะไรนั่งมันก็ไม่ได้เที่ยง นอนก็ไม่เที่ยง เดินก็ไม่เที่ยง ยืนก็ไม่เที่ยง เพราะมันไปยึดไม่ได้ นี่ ท่านเป็นนักปฏิบัติ แต่มันเอามาเป็นกุศโลบาย เพื่อ เป็นกำลังกบะบารมี พอไม่ได้กำลังกบะบารมีมาแล้ว ทีนี้สบายแล้ว จะเดินก็มีสติ จะนั่งก็มีสติ จะนอนจะยืนก็มีสติ ผู้มีสติสัมปชัญญะ นอกจากนั้น มีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ มีแต่ขาดสติกันอยู่เลย ยิ่งวันวันหนึ่ง วันไหนที่เราเจอทุกข์มากๆ เจอปัญหามากๆ เรียกว่าทุกข์จริง ปฏิบัติจริง ของจริงต้องเจออย่างนี้ คนเจอแต่ของปลอมๆอะไร พอเจอทุกข์หน่อย โอ้ย จะตายแล้ว โอ้โห ของปลอมทั้งนั้นยังไม่รู้ตัวอีก ถ้าคนรู้จักกุศโลบายมันมีผลหมดเลย ได้ผล แต่ทั้งข้อปฏิบัติทั้งหมดมันเป็นทฤษฎี อย่าไปยึด แม้แต่ทุกข์ก็ยึดไม่ได้ แม้แต่สุขก็ยึดไม่ได้ จะหิวจะอิ่มก็ยึดไม่ได้ เนี่ยคนมีสติสัมปชัญญะที่ต้องรู้ตัว ถ้าคนรู้ได้ครบถ้วนแล้วมันอยู่ได้เรียกว่า ไอ้กิริยาบถสี่ คนเราต้องเข้าใจกันให้ชัดนะ นี่แหละ ข้อประพฤติข้อปฏิบัติ